สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องบูน้อยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ช่องของผม Photo Studio Game World นะฮะ ก่อนแรกวันนี้เราจะไป ไปซื้อของที่โรงแรมนะครับ ไม่รู้ว่าผมมีตังค์กี่บาท
โอ้แม่งเกย์ว่ะ
แต่ผมมีตังค์แค่หนึ่งศูนย์บาท
ไปเลย
ไปกัน
โอ้เรามารีวิวโรงเรียนกันใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่น่าจะใช่แล้วมั้ง เดินออกโรงเรียนแล้ว
เออเดินออกโรงเรียนจะสแกนทำไมอ่ะ
สเกลเมเตอร์ รีวิวของ
ห้างไปโรงแรมของเราก็จะมีสินค้าต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราต้องได้กับการ
ทางมรณะ
ใช่ทางมรณะครับ
มีน้ำพุด้วยครับ แต่มันไม่เปิด
ใช่ มันไม่เปิดเขาไม่จะเปิดเฉพาะตอนเช้า
เขาเปิดเฉพาะตอนเช้าเพราะเขาคือเกย์ ตอนนี้เราก็เดินมาแบบคนปกตินะ
ใช่
มีเด็กอยู่เต็มเลยแล้วก็มีคนถือกล่องนมอย่างบ้าคลั่ง หากทุกคนเห็นกล่องสันมันไม่ใช่ มันคือเรื่องปกติ
ใช่ มันก็คือลูก
เพราะทางนั้นมันระเบิดสมองมาก มันก็เดินมาหาโพโฉ เกมหมู สตูดิโอ เดินถึงแล้วก็จะมีเสียงเพลงต้อนรับเรา ใช่ไหม
ไปแล้วเราก็จะไปซื้อของกันนะฮะ
ใช่ไหม อืมแดดแดดไม่โคตรแรง
ใช่แดดแรง
นี่แหละโรงแรมของเรา
ต้องมาหน่อย
ไงเบ็ดน้อย อะไรวะเนี่ย
นี่คือเบ็ดเอาลง TikTok ด้วย นี่คือเบ็ดน้อยนะครับ
ลงยูทูบเลยซ้ำเบ็ด
ก็แล้วผมคือแบบน้อยครับ เบ็ดน้อยฟูฟูเนาะ
อะไรวะเบ็ด
แม่กินน้ำโชว์หน่อยฮะกินน้ำโชว์หน่อย กินสกีบี้ฮาเลนนะฮะ
ร้อนไว้เร็วๆ
อร่อยไหมครับ
อย่ามาทิ้ง
อร่อยรสชาติเหมือนกับเกชี่นะฮะ
โอเค
ก็อย่าลืมไปฝากกดติดตามช่องเบสน้อยนะฮะแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องกดหรอกเพราะว่าเขาเกเกินเอ้ยไม่ใช่ละเล่นละเล่นผมไม่รู้ว่าช่องเขาชื่ออะไร
ชิกมาปะโต อะไรครับถ่ายต่อแม่
ซื้ออะไรดี
ไปดิ ซื้อเก๋ไหม
โอ้โห ซื้ออะไรดีชม
ไม่รู้ หน้าตัวมันแบบใหญ่มาก เร็วๆไปซื้อของเร็วจะรีวิวเนี่ย
ผมคิดโอเคพร้อมยัง
เออ
โอเคนะครับตอนนี้ผมจะมีตังค์อยู่ห้าบาทนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะซื้ออะไรผมจะซื้อไก่กรอบหรือว่ามาม่านะครับ
เรื่องของคุณเถอะ
โอเคได้
โอเคเรามาอยู่หน้าร้านมาม่าเพื่อนผมก็ไปซื้อมาม่าเถื่อน เฮ้ยไก่ ไก่น้อย แล้วก็รอมันมานานๆนะ อยู่ใต้นั่นแหละไม่ต้องสนใจมันหรอก เดือดแล้วนี่ไงมันมาแล้วโอ้โหมันกลับไปแล้วเออ
นี่นะครับนี่นะฮะมาม่า
ไปไปที่รถผมกันทุกคน มันกินมาม่าอย่างอะไร
อืมกลิ่นกลิ่นระเบิดนู่น
กินมันขี้อะ สวัสดีครับทุกคน
จบแล้วเหรอ
ไม่
โอ้ย
<laughs> มันกินมาม่าอย่างอร่อยอร่อยไม่ดูคนแล้วดูหน้ามันดิ โอเคจบกับมาม่าแสนอร่อยจบ เฮ้